ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีสิงห์นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เอาซินแสหมิงถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งเลยของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าทั้งดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอังคารต่างก็ตีโกนร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ ไปมีดาวมฤตยูอีกดวงหนึ่งซึ่งก็ตีโกนร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นการตรีโกณที่มีความเข้มแข็งดียิ่งแต่ก็ต้องบอกว่าชาวสิงห์ในช่วงสัปดาห์ก่อนๆก็ไม่ค่อยโอเคนักทั้งเรื่องการเงินและเรื่องสุขภาพทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจดูเหมือนเป็นเรื่องจุกจิกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่น้อยเลย นะครับก็ดาวเจ้าตัวเนาะไปโคจรอยู่ในเรือนอาริไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์มันก็มีกำลังทีเดียว นะครับก็ทำให้เราหงุดหงิดกับแวดล้อมอยู่ไม่น้อยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์หน้านี้ ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายไปไหนยังคงอยู่ในเรือนอาริซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าตัวของชาวสิงห์ไงนะครับแต่ก็ยังมีตัวช่วยคือ ดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาราศีสิงห์อันนั้นประการที่หนึ่งแล้วอันนี้คือสุดยอดเลยแล้วก็ศุกร์พุธอังคารไปตีโกนร่วมธาตุไฟ นะครับพูดมาทั้งหมดตรงนี้จะบอกว่าวันจันทร์และวันอังคารเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะกลับมาเบิกบานแฮปปี้มีความสุข อีกครั้งหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือมีความสุขกว่าเดิม วันพุธอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแฮปปี้ขึ้น พฤหัสศุกร์จะแฮปปี้ในเรื่องความรักนะครับ เสาร์อาทิตย์มีโอกาสที่จะโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง และก็ต้องถือว่าดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนั้นเดินในตำแหน่งเป็นประ ปุปุปะปะแต่ก็ยังโชคดีที่ได้ไปอยู่กับดาว คู่ธาตุน้ำในเสียก็มีดีอยู่นั่นหมายความว่ามีรายจ่ายเยอะคุณมีความกังวลใจกับเรื่องของรายจ่ายรอบตัวแต่ก็ยังมีรายได้พิเศษเข้ามาอยู่ตลอดฉะนั้นมันก็สามารถที่จะถัวๆกันไปได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องของความรักต้องถือว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของความรักนะครับดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่แล้วมีดาว ศุกร์พุธแล้วก็อังคารไปตีโกนกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นการตีโกนเอ่อไปโยกกับดาวพฤหัสขอโทษนะครับไปโยกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นการโยกในทิศทางที่ดีเป็นดาวสุภเคราะห์นั่นหมายความว่าชาวสิงห์จะเบิกบานเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วคู่ครองจะเอาใจใส่ดูแลกันดียิ่งขึ้นพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่ยังโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาถูกใจกันถูกตาต้องใจกันแล้วก็อาจจะเป็นการถูกตาต้องใจที่อาจจะมีสัมพันธ์ที่รวดเร็วก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้โชคดีครับ ฮ่าฮ่า
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี